4โมงกว่าๆเราก็ขึ้นรถไฟต่อไปที่ร้านซูชิเป้าหมายของเราครับ มาถึงก็ต้องลงชื่อจองคิวก่อน ทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย Google Translate เท่านั้น เขียนชื่อบอกจำนวนคน แล้วที่เขาให้วงเนี่ยเขาถามว่ามาที่นี่ครั้งแรกหรือเคยมาที่นี่แล้ว5โมงตรงเป๊ะเราได้เข้าไปในร้านครับ เชฟคนนี้คือเชฟคนที่จะดูแลเรา ร้านนี้เป็นแบบที่เราสั่งกับเชฟโดยตรงนะครับ แล้วเชฟเขาก็จะปั้นมาวางให้เราทานเลย ส่วนเมนูที่นี่ก็จะเป็นแผ่นป้ายที่วางอยู่หน้าเราครับ ไม่มีภาษาอังกฤษครับ ญี่ปุ่นล้วนๆ เราเลยต้องให้อากูคอยช่วยสั่งตลอดเวลา วิธีการสั่งก็คือเอาป้ายซูชิที่เราอยากจะกิน วางไว้บนเคาน์เตอร์ เชฟเขาก็จะปั้นให้เรา แล้วเขาก็เอาป้ายเนี้ยเสียบลงตรงแท่นไม้ข้างหน้า เอาไว้นับจำนวนตอนจ่ายเงิน ราคาซูชิก็ตามสีของป้ายเลยครับ ไล่ไปตั้งแต่ 170 เยน ไปจนถึงแพงที่สุดคือ 750 เยน มาครับ ลุย หอยเชลล์หรือโฮตาเตะ อานาโงะหรือปลาไหลทะเลของโปรดของผมเลย ครีบหอยแครง กุ้ง ไข่ปลา กระดองปลาหมึก โทโร่ ฮามาจิ อูนิหรือไข่หอยเม่น แล้วก็นี่เลย โอโทโร่แบบมันเต็มๆ แทบไม่เห็นเนื้อแดงเลยครับ ฟินสุดๆ และนี่คือมูลค่าความอร่อยสุดฟินของผมมื้อนี้ 8,650 เยน ก็ประมาณ 2,300 บาทครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ